ผมก็สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาและการต่อนกเขานะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ครับก็คือเก่าละครับพี่น้อง พาพี่พาน้องครับมา ต่อนกครับ ก็เมื่อนี้ครับมากัน3 คนครับแยกย้ายไปเบิดแล้วครับ พากันใส่นกแล้วครับเนาะ ครับ ส่วนผมก็ได้ใส่แล้วครับ ส่วนอาจารย์ต้นครับ ไปเอาไปทางครับ อาจารย์โตก็ มุ่งผีเนาะครับเนาะ ครับมากัน3 คนครับเมื่อนี้ครับ กับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับพี่น้องเมื่อนี้ ครับก็บ่ฮู้ว่าจะมีนก ขันบ่ครับ ก็เงียบๆอยู่ครับ ครับก็ รอติดตามเบิ่งครับพี่น้องว่าสิมีแต้มบ่ครับเมื่อนี้ครับ ครับพี่น้องเอ้ย ถ่ายบ่ทันครับพี่น้อง ถ่ายบ่ทันครับพี่น้องเขาเร็วโพดเอาอีกแล้วครับ กู้แล้วครับ โอ้ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว เจ้าพยัคฆ์จัดอีกแล้ว จัดอีกแล้วครับพี่น้อง จัดอีกแล้วครับจัดอีกแล้ว แต้มไหลครับแต้มไหลครับ นี่ครับ ดินนะครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงไม้เบิ้งครับ
เส้นตองจัดอีกแล้วครับมื้อนี้
โอ้
ฝนตกดินดิน
ฝนตกนิดเดียวได้หมันยังนะครับ อ๋อเบิ่งตัวครับเบิ่งตัว
ตัวไม้ครับเนี่ยตัวไม้ จำอีกแล้วครับผม
โอ้
จำนวนเดียวตัวนี้
มาปีดีพอดี
ตัวนี้เสียงใหญ่ครับ ถือว่านกเสียงใหญ่แหละตัวนี้
โอ้
คุกเดียวคุกเดียวตัวนี้ มาโตมันนะมันว่าเขาลวก แล้วที่ตายตายตายฝนลิ้นโอ้ย
ยังว่าฝนลิ้นย่ำไหลหมาย่ำนั้นยังวะ
เขาอัน มาตามมาหลายเที่ยแล้วเด้อทางนี้แต่ว่า ถอนปีกเลยจัน ถอนออกเลย
อันปีกันครับ
ถอนเลย
จับปีเราเลย
จับถอนเลย อีก
พอยัง
อีกเส้นหนึ่ง อีกพอ จำ อ้าวเจ้าของ ยกโป้แน่นะ หันมันน่ะนะนี่ สุดยอดครับสุดยอด
มาแล้วครับมาแล้ว เจ้าพญาผมก็ได้ใส่มังพุ่มไข่เนาะครับเนาะพี่น้องนั่น ครับ สามกุก ไอโกใส่อยู่ต้นนี้ครับมีนกเข้ามาครับ มีนกเข้ามาอยู่ ต้นไม้สูงๆครับ ตอนนี้ยังลอยอยู่ครับ
ตอนมันจะบินขึ้นมาน่ะผมได้ยินแต่เสียงเล็ก
สามกุกขัน
ผมก็เลยว่าออกมาดูแล้วทีเนี้ยมันบิน
เอาครับจังใดก็รอติดตามครับพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับเมื่อนี้ ของกับทีมงาน อาจารย์โกอาจารย์ต้นเข้าไปแล้วครับ สองกุกครับ มีนกเข้าไปหาแล้วครับ ต้นพุ่มนะครับพุ่มนะครับ คู่ใช้กันแล้วครับพี่น้อง
ไอตัวที่บินเมื่อกี้แหละ รวมแล้วมันเข้าไปถึงต้นแล้วเนี่ย
รวมแล้วพี่
ได้ยินแต่เสียงนกต่อกู ต้องมาดูว่าพี่ต่อกิ่งไหนนะมันอยู่กิ่งล่างน่ะ ผมมองเห็นแต่ไม้เศร้าน่ะ ไอตัวระดับของนกกับผมมองไม่เห็นไม่รู้ไง เห็นแต่ไม้เศร้าใช่ไหมนกอยู่
บินเขาหาเลยมั้งครับ
ตอนแรกบินขึ้นมาจับต้นกระถินนี่ นกต่อเห็นนกต่อเรียกคูมันก็บินแจ้นเข้าไปเลย คิดว่าไม่น่าเหลือ
โอ้บินเข้าไป
เป็นแต่เขาไป
ตรงขนาดได้มั้ง
สู่แต่นี่มันเข้าไปมันจับมันไม่โดดเลยนะ
ในตัวนก
ตรงพุ่มๆเลยมันอยู่ข้างล่างนะมองเห็นดำๆอยู่นะหน้านก
อ๋อ
น่ะเสียงน้อย
โอ้
ตัวนี้มาก็ต้นมะม่วง
นกปลาเสียงน้อยครับนกปลาเสียงน้อย ยังไม่ทันเขายัง
ไอตัวเสียงน้อยยังไม่เข้า ตัวเข้าอีกตัวนึง
นกอยู่ดำๆทั้งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่น่ะเป็นดำๆนั่นนะเห็นหางอยู่อ่ะหางชี้ลงพื้นอ่ะ
ครับ
นั่นแหละเขาเนี่ยอยู่หนามันนะ
รอติดตามครับพี่น้องว่านกอาจารย์ต้นสิบมานมั้งครับเมื่อนี้ครับ
แต่มันไม่ดูดไง
นกเก่าหากันแล้วครับคู่แล้วครับ น้องเอ้ย คือสิบมมีเต็มอยู่แล้วครับพี่น้องครับฝนตกลงมาแห้งแล้วครับพี่น้อง ก็ต้องได้ สงสัยจะได้เก็บแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับนกกะ ปลากะบกขันครับมีแต่นกตัวขันครับบรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะครับเนาะ ครับ อาจารย์ต้นก็ได้ไปเก็บนกแล้วครับ อาจารย์ต้นเก็บนกแล้วครับทีมงานก็เก็บนกแล้วครับ อาจารย์กูก็มาแล้ว ครับ จังไดก็ต้อง อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วครับเมื่อนี้ครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับขอให้พี่น้องครับปราศจากโรคภัยครับ จะเก็บจะจนครับเนาะครับเนาะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็กล่าวคำว่าครับ สวัสดีครับ